สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมหนุ่มฮอตตี้อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาลงแรงนะครับขึ้นสู่ลีกระดับ โบราณนะครับผมซึ่งเป็นลีกสูงสุดของเกมนี้นะครับผมก็ ผมเป็น วันที่ผมรอคอยมานานนะครับ ที่ผมจะขึ้นสู่ลีกนี้นะครับผม โอเค ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมสงครามแคลนนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้คะแนนเราอยู่ 330,000นะครับ โอเค คะแนนแคนผมนำอยู่ 130,000นะครับ อีกแคนคู่ต่อสู้อยู่ที่ 200,000นะครับ ก็ถ้าตีป้อมนี้แตกก็จะได้ 6 เพชรนะครับ ได้ทุกแคนได้ทุกคนในแคนเลยนะครับ ผมได้ 6 เพชร โอเค ไหนดูซิว่า MVP ตอนนี้อยู่ที่ใครนะครับ คะแนนสูงสุดอยู่ที่คนที่ชื่อว่ารับแคนรับเข้าแคนหน่อยครับนะครับขึ้นอยู่อันดับ 1 48,000นะครับ อีกคนที่ 2 คือโอดินนะครับ 42,000นะครับผม ก็เดี๋ยว 2 คนนี้ก็ไปวัดกันนะว่าใครจะได้ MVP ท้ายแคนนะครับ ท้ายกิจกรรมแคนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ลงแรงกันเลยนะครับผม ตอนนี้ลีกผมอยู่ที่ระดับลีกศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้นะครับ มุมซ้ายนี่นะครับผมลีกอยู่ระดับลีกศักดิ์สิทธิ์ คะแนนผมอยู่ที่ 14,799 นะครับผม ซึ่งลีกระดับศักดิ์สิทธิ์ต้องมีคะแนนอยู่ระหว่าง 13,400 ถึง 14,799 นะครับ ถ้าเกิด 14,800 ขึ้นไปก็จะขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดของเกมก็คือจะเป็นลีกโบราณนะครับผม ถ้าอยู่ลีกศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้มังกรตัวนี้ครับ มังกรงูผีนะครับ ตัวนี้ผมได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมอยู่ลีก ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ นี่ครับน้องงูผี น้องมังกรงูผีนะครับ นี่ครับผม ก็เท่อยู่นะครับ มีความเท่นะครับ ไฟออร่าออกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ โอเค ตอนนี้อันดับโลกของผมก็อยู่ที่ 279 นะครับ เพราะว่าผม ไม่สามารถขึ้นไปลีกโบราณได้คะแนนมันก็เลยไม่เด้งต่อนะครับ คะแนนมันก็เลยตันอยู่ที่ 279 นะครับ อันดับ 1 อยู่ก็ 20,000 คะแนนอยู่ที่ 29,777 นะครับ ตอนนี้ โอเค คะแนนผมก็นี่แหละ ตามนี้เลย 14,799 นะครับ ถ้าเราขึ้นสู่ลีกโบราณได้เนี่ย เราก็จะได้มังกรตัวนี้นะครับ เป็นมังกรซูโม่นะครับผมจริงๆผมได้แล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนเกมมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันบั๊กนะครับ คือผมน่ะยังขึ้นไม่ได้หรอก จริงๆผมต้องขึ้นสู่ลีกสูงสุดก่อน ผมถึงจะได้มังกรตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เกมมันบั๊ก มันอยู่ดีๆมันก็ให้มังกรผมมาเลยทั้งๆที่ผมยังขึ้นไปไม่ได้นะครับผม นี่ครับน้องซูโม่ ผมได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่น้องซูโม่นะครับ เป็นมังกรระดับตำนานนะครับผมถ้าลีกสูงสุดจะเป็นมังกรระดับตำนานนะครับ ส่วนถ้าเป็นลีก ตัวนี้มังกรนี้ก็จะเป็นระดับ4นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าขึ้นไปลีกสูงสุดเนี่ยอีกรอบหนึ่งอ่ะขึ้นไปรอบนี้มันจะให้มังกรอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับให้น้องซูโม่มาตัวที่2หรือเปล่านะครับผม แล้วหีบรางวัลที่ได้ในลีกนี้ก็จะเป็นหีบที่มีตาที่เอาไว้อัพดาวนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเยอะที่สุดแล้วในบรรดาทุกลีกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลยนะครับการที่จะลืมบอกการที่จะขึ้นลีกนี้ได้คืออย่างที่วงเล็บข้างล่างแดงๆมันบอกไว้ว่าต้องมีมังกรเลเวล103ตัวนะครับถึงจะขึ้นได้นะครับอย่างปัจจุบันของผมก็มีมังกร เลเวลสูงสุดก็120นะครับจะเป็นน้องโซเดนตัวนี้นะครับผม นี่120นะครับ อัพดาวก็อยู่ที่10ดาวนะครับเหลืออีก2ดาวก็จะตันนะครับผมส่วนมังกรตัวที่2ที่เลเวลรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับมังกรท่านศาสตราจารย์ของผมนะครับตัวนี้ผมใช้มายาวมากครับมังกรศาสตราจารย์ถ้าใครดูคลิปผมตั้งแต่แรกๆผมใช้มาตั้งแต่เลเวล น่าจะประมาณ 50-60 ได้นะครับใช้จนผมปัจจุบันเลเวล120 กว่าคือมัน มีธาตุว่างเปล่านะครับของน้องตัวนี้น้องใช้ธาตุว่างเปล่านะครับเป็นหลักนะครับซึ่งมันดูดเลือดก็แรงแล้วก็บวกกับตาสัญลักษณ์นี้2อันนี้บวกเข้าไปก็จะตีแรงนะครับผมแล้วยังขโมยพลังได้อีกนะครับผมอารมณ์เหมือน skill มังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มันขโมยพลังเอฟเฟกต์ด้านบวกของคู่ต่อสู้มาเป็นของเราได้นะครับผมก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะครับ ก็ใครอยากไปปั้นตามก็ปั้นได้นะครับปั้นยาวๆตัวนี้นะครับ มาดูตัวที่3ของผมนะครับที่เลเวลนะครับ91นะครับที่กำลังปั้นอยู่ตอนนี้จะเป็นมังกรธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับตัวเดียวที่ผมมีตอนนี้นะครับผมได้มานานแล้วแหละตัวนี้นะครับแต่จำไม่ได้ว่าผมทำกิจกรรมอะไรได้นะครับน่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับแต่ว่าเหตุการณ์ตอนนั้นคือลืมแล้วว่ามันได้มาได้ยังไงนะครับผม โอเค แต่ปัจจุบันผมก็ยังขึ้นลีกไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสู้กันเลยนะครับ เอาเป็น ระดับ ยากไปเลยแล้วกันนะครับถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร <laughs> จะชนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มังกรเขาก็มีเลเวล120 12 ดาวเลยนะครับผมตัวนี้เลเวล100นะครับ8ดาวนะครับแล้วก็เลเวล108ดาว2ตัวเอ้ยอีกตัวที่2คือเลเวล120 12 ดาวเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัวแรกคือเลเวล120 12 ดาวนะครับเอ้ย โอเคถูกแล้วตัวที่2คือมังกรตัวนี้เลเวล120 12 ดาวเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวสุดท้ายของเขาเป็นเลเวล100นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ดูท่าแล้วอาจจะลุ้นชนะยากนิดนึงครับ ตัวนี้ตีก่อนเลยแล้วกันครับ ตุ้มนะครับผม เขาโชคดีครับเขาตีพลาดเห็นไหมครับเมื่อกี้เขาตีพลาดนะครับผมเป็นโอกาสของเรานะครับ เราก็จะใช้ท่านี้โจมตีนะครับ โอเคดูดพลังมานะครับผม ต่อไปผมก็จะใช้มังกรตัวนี้นะครับในการเพิ่ม นี่ครับเพิ่มเลือดให้ นะครับฝั่งเรา ตอนนี้มังกรผมเลือด 1,344 ล้านล้านนะครับผม <laughs> เยอะมากนะครับ โอเคต่อมาแล้วก็จะตามด้วย โจมตีโอ้แต่ว่าเลือดมังกรผมใกล้หมดแล้วนะครับตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับเก็บมันไปก่อน ไม่ตายอีกครับ โอ้โห จุกๆนะครับ โจมตีหมู่นะครับ เอื้อนี่ครับ ที่เลือดลดน้อยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามีพลังของมังกรศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผมเพิ่มเลือดเลือดก็เลยเยอะก็เลยน้องก็เลยไม่ตายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอใช้พลังป้องกันก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะหลับได้นะครับ โอ้เขาก็มีมังกรเขาผมลืมเห็นว่าเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์เหรอครับเนี่ยโอ้โห ธาตุโบราณแล้วก็ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับน้องเขามีพลังเอฟเฟกต์เมื่อกี้เขาใช้พลังเอฟเฟกต์เพิ่มพลังชีวิตนะครับเดี๋ยวผมจะขอขโมยน้องเข้ามานะครับ ขโมยหน่อยนะครับนี่ครับ โดนขโมยคืน <laughs> นี่ครับขโมยมาแล้วนะครับ โจมตี ปิดฉากด้วย นี่ครับปิดฉากไปแล้ว โอเคนี่ครับผมชนะแล้วแต่ว่าผมก็ยังขึ้นไปลีกโบราณไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีมังกรเลเวล103ตัวนะครับผม เปิดหีบนะครับ เปิดหีบนะครับก็นี่แหละครับได้ตาสัญลักษณ์ระดับ4 3อันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเพิ่มพลังมังกรก่อนนะครับมังกรศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ผมจะปั้นให้เลเวล100นะครับ ใช้อาหารครั้งหนึ่งก็2ล้านนะครับ เดี๋ยวโยนป้อนอาหารน้องก่อนนะครับ กินเร็วๆน้องจะได้โตไวๆนะครับ พอหรือเปล่า น่าจะพอนะครับมี70กว่าล้านอาหาร ปั๊บ100นะครับเรียบร้อยนะครับมังกรเลเวล100แล้วนะครับแสดงว่าผมน่าจะสามารถขึ้นลีกระดับโบราณได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อเลยนะครับ อันนี้ผมสุ่มมาเจอแต่ระดับง่ายนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นะครับ โอเค มังกรนี้เลเวล120นะครับ12ดาวนะครับแล้วก็เลเวลอีก2ตัวที่เหลือเป็นตัวอ่อนๆนะครับเลเวล100กับเลเวล90นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับอ้าวทีเดียวหายนะครับ ของผมขนาดเลเวล116 8ดาวเองนะครับตบทีเดียวหายเลยนะครับ ด้วยความโหดของตาสัญลักษณ์ที่ผมใช้นะครับ โอเคอันนี้ก็น่าจะทีเดียวหาย2ตัวเลยรุ่มนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่คะแนนปัจจุบัน บวกอีก15นะครับกลายเป็น 14,814 นะครับ โอเคนะครับคุณได้เลื่อนขั้นไปอยู่ลีกที่สูงขึ้นนะครับ อ้าวได้มังกรเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ได้มังกรซูโม่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับสรุปผมได้2ตัวนะครับจริงๆมันควรจะได้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตอนนั้นเกมมันบั๊กนะครับส่วนใหญ่บั๊กเกมนี้เนี่ยมีแต่ข้อดีนะเพราะว่าถ้ามันบั๊กเนี่ยเราจะมักจะได้ของรางวัลเพิ่มนะครับ เดี๋ยวขอลุยอีกต่อนะครับผม ลุยต่ออีกให้มันหมดพลังนะครับเหลือพลังอีก4อันนะครับ ขอเลือกระดับ มันสุ่มมาให้มีระดับง่ายกับระดับปานกลางนะครับผม ขอเจอตัวนี้แล้วกันครับน่าจะโหด โอเค อันนี้ก็มีมังกรระดับตำนาน1ตัวแล้วก็ระดับศักดิ์สิทธิ์อีก2ตัวนะครับ เจอเพื่อนนะครับตัวเหมือนกันเลย อันนี้ทีเดียวน่าจะหายหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดู ไม่หายนะครับ แต่นี้หายแน่นอนนะครับ ตูมนะครับผม ค่อนข้าง easy นะครับ easy <laughs> ดูหีบนะครับหีบระดับสูงสุดจะได้อะไรบ้างนะครับ โอ้ได้อันนี้200เลยครับ213นะครับ แล้วก็ได้ ระดับโบราณ13อันนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนมังกรด้วยนะครับตัวนี้มังกรกริฟฟอนนะครับ แต่ว่าเหมือนผมจะได้แล้วหรือเปล่ามังกรกริฟฟอนโอ้ได้แล้วครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมลุยอีก3สกอร์นะครับก็จะหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สุ่มระดับง่ายมาจริงๆเราสามารถเลือกระดับง่ายระดับปานกลางนะครับถ้าเกิดจริงๆเราคะแนนมันต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราก็เลือกเอาอันที่มันจะผ่านง่ายๆนะครับ ก็จะดีกว่านะครับเพื่อให้เราได้คะแนนฟรีๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เลือกโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังนะเพิ่มเลือด เท่านี้เราก็ไม่นอนแล้วครับสบายๆครับ นี่ครับ ตอนนี้อันดับเลื่อนขึ้นมาอยู่ที่273แล้วครับอันดับ273โอเคสุ่มค่อนข้างสุ่มมา refresh ฟรีนะครับ1อัน ระดับยากนะครับได้ระดับยากเราจะลุยกันนะครับของเขามีเลเวล120นะครับ3ตัวเลยนะครับแถมเป็น12ดาวด้วยนะครับผมตัวนี้ระดับยาก โหดมากๆนะครับ เรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอใช้พลังนะครับโทสะมังกรก่อนนะครับ โอเคได้แค่57นะครับเลือดก็ลดไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อันดับแรกเราต้องมาเก็บตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับ ไม่ตายนะครับ โดนสวน <laughs> หายเลยครับผม หายเลยทีเดียว จะรอดหรือเปล่านะครับ จะรอดหรือเปล่า โอ้โหแพ้ <laughs> โหดมากนะครับโหดมากยอมนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ ขอลุยระดับยากอีกนะครับ ตัวนี้ก็โหดไม่เบาเหมือนกันนะครับระดับ122ตัวนะครับผม12ดาวด้วยนะครับ เราจะมาสู้ดูนะครับ ขออัดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตายไปเลยนะครับ อ้าวตีพลาดอย่างนี้ก็เสร็จผมเนี่ยครับ ดูดพลังก่อนนะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็ ตีด้วย skill นี่ครับดูดเลือดคืนมา จบแล้วครับชนะแล้วบ๊ายบายครับน้องหลับไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็นี่แหละครับหีบยิ่งหีบที่อยู่ลีกสูงๆก็จะยิ่งได้ ตาไอวัตถุดิบเอาไว้อัพดาวเยอะนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็มาเล่นให้ดูนะครับว่าลีกระดับสูงสุดของโลกมัน โหดประมาณไหนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเริ่มไต่เต้าต่อนะครับเริ่มขึ้นไปสู่273แล้วนะครับก็ หลังจากนี้ก็ค่อยๆอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสวัสดีครับ